แม่เพิ่งสอนไปใช่ไหมสองมือมา ทีหลังไม่ทำแล้วนะ มือนี้ด้วยนะไม่ตีมือนี้ตีมือนี้ด้วย ซื้อแล้วก็ ตีไม่ทำทำไม่ได้ กัดอีกไหมอยากกัดอีกไหมไม่กัดแล้วนะทีหลังกัดเจ๊อีกไหม จะกัดอีกไหม ตอบแม่ก่อน ทีหลังจะกัดอีกไหม ทำได้ไหม ทีหลังจะทำอีกไหม อ่ะโอเคงั้นขอโทษก่อน ขอโทษยังไงหันมาหาแม่ หันมา หาแม่ ไหนขอหันมาหาแม่แล้วจ้าแม่สวยๆหันมาทางนี้โซ หันมาหาแม่ โซ ไหนขอโทษยังไง ไหนขอโทษยังไง ไหนขอโทษให้ดูหน่อย ไหนขอโทษยังไงอ่ะยังอีกเดี๋ยวไปเอาไม้มาอีกทีนึงไปเอาไม้มาอีกเอาไม้มาอีก เดี๋ยวไม้มาอีกอ่ะขอโทษก่อน อ่ะได้อ่ะ เดี๋ยวไม้มาหน่อยเอาไปเอาไอ้แดงมาหน่อย เดินมา มา ไม่ต้องร้องนะไม่ร้องนะร้องไม่ได้นะโน่นโน่นเขาโดนกัด โน่นเขาเสียใจอยู่โน่น อ่ะขอโทษพี่เน่ก่อนพี่เน่เดี๋ยวให้น้องขอโทษนะอ่ะน้องขอโทษพี่เน่นะอ่ะน้องขอโทษพี่เน่ก่อนขอโทษไหม อ่ะขอโทษอ่ะไปขอโทษพี่เน่ไป